ฮะ
มันคือแบบอะไรมันคือแบบอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
ไม่รู้เนี่ย
ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ
แบบแรกพี่อย่าเพิ่งพี่มาตรงนี้ก่อนเนี่ยมาอย่างงี้
ไหน มันกูต้องมาเข้ามาในปากคุยเลยเนี่ย อ่ะ
นี่
ปากคุย
นี่
โอ๊ย อะไรอ่ะ มันยังดังเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
พี่ตายยัง
ยังไม่ตายตัวเชี่ยอะไร ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ
อยู่ใกล้มันอ่ะอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ต้องอยู่ใกล้ด้วยเหรอ
เออเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ตายหมดตายหมด
เกมคุยเลยเนี่ย
คนปัญญาอ่อนเลย
เกมคุยอะไรเนี่ย
ต่อ
กูไม่เล่นอะไร
เข้ามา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 อันนี้ด่านสองนะครับอันนี้จะเป็นอะไร
ด่านสอง
มันไม่ใช่ด่านสองหรอกมันจะสุ่มแมปไปเรื่อยๆไปแต่พี่ก็ลองสำรวจดูว่ามันมีอะไรบ้าง พี่อยู่ไหนเนี่ย
ตัวนี้อยู่ด้านนอกอ่ะไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ว่าไกลมาก
พี่ระวังโดนนะ
อุ้ย อุ้ย อ๋อที่ทางตัน เฮ้ย เทียบตัวเชี่ยอะไร เฮ้ย เอาดิกูจุกกูจุก เอาดิ ผีโง่เอาดิ อุ้ย เชี่ยมันปิดไฟทำไมอะใครปิดไฟอะใครปิดไฟ
เอา
โอ้ย
นี่อันนี้ไฟในเฟดดี้มันปิดประตูได้นะพี่พี่ลองออกไปข้างนอกดิ
อ่ะออกมาละ
นั่นแหละแล้วผมก็จะปิดประตูไม่ต้องเข้ามานะ
โอ้ยเออมันเริ่มขยับเฮ้ยหุ่นมันขยับ โอ้ยใครปิดประตู เอ้ยเปิดประตู โอ้ย ใครมันเปิดเพลงอ่ะมัน ขัด feel มากเลยอ่ะ เพลงมันขัดไอ้